สวัสดีค่ะ เซลแป้งร้านดีเจริญยนต์ค่ะ วันนี้เราอยู่ในช่วงขาย วันนี้นะคะแป้งจะมานำเสนอตัว Ducati Monster แปดสองหนึ่ง นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบแปดจุดสิบเก้า เลขไมล์แค่ สี่พันเจ็ดร้อย นะคะ ตัวนี้เราขายอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ โดยรถ แปดสองหนึ่ง ในร้านตอนนี้ขายดีมากๆเลยนะคะ ได้รับความนิยมสูงจากลูกค้าของทางร้านเราเลยนะคะ และคันนี้แป้งเอามาให้ดูสภาพรถน่าสนใจมากๆเลย เลขไมล์วิ่งมาน้อย ของแต่งก็มีติดมาพอประมาณนะคะ จะเป็นพวกกันล้ม กันรอยถังน้ำมัน กัดหม้อน้ำ ท่อแต่งเทอร์มิโนนี้ ซึ่งตัวนี้จะติดแมปมาให้ด้วยนะคะ ยางหน้าหลังเป็นของพิลารี่นะคะ ท้ายสั้นของ อาร์ แอนด์ จี ค่ะ ไฟเลี้ยวมีไฟท้ายในตัวสว่างและยังสวยงามมากเลยนะคะ ตัวนี้ได้จอสีแล้ว แสดงผลต่างๆครบถ้วนในจอเดียวเลยค่ะ ตัวถังน้ำมันก็ยก service ง่ายมาก และตัวนี้นะคะจะได้ Quick Shifter ขึ้นลงนะคะมาให้ด้วย ถ้าใครกำลังมองหามอนเตอร์โฉมนี้อยู่นะคะ ลองมาเลือกดูคันนี้ได้เลยนะคะ หล่อแบบครบๆกันเลยทีเดียวค่ะ สำหรับตัวเครื่องยนต์ทางร้านเรามีการคัดสภาพรถก่อนเอามาขายนะคะ ก็คือว่าถ้ารถมีอุบัติเหตุใหญ่ชนหนักหรือเลขไมล์เยอะนะคะ ร้านเราจะไม่ซื้อเข้าเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ทางร้านเราก็เช็คมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เรามีรับประกันหลังการขายนะคะ รับประกันตัวรถทั้งคันตัวเครื่องระบบการใช้งานนะคะสำหรับราคานะคะ คันนี้อยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ดาวเริ่มต้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณ สี่หมื่นเก้าพัน นะคะ ผ่อนสูงสุด สี่ ปีนะคะ อยู่ที่ประมาณ แปดพัน นะคะ ก็เรทดาวจะมีค่าประกันค่าโอนด้วยนะคะ เบ็ดเสร็จออกรถอยู่ประมาณแสนต้นค่ะ สำหรับเอกสารนะคะที่ใช้ในการจัดไฟแนนซ์นะคะ ถ้าลูกค้าเป็นพนักงานประจำก็ใช้สลิปเงินเดือนหรือใบรับรองอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็สำเนาบัตรประชาชนทะเบียนบ้าน แต่ว่าถ้าเป็นธุรกิจส่วนตัว แนะนำให้ลูกค้าโทรปรึกษาแป้งเป็นเคสๆนะคะ เพราะว่าแต่ละอาชีพเอกสารจะไม่เหมือนกันเนาะ เดี๋ยวแป้งจะมาเบิ้ลรถให้ฟังนะคะ อ่า เสียงดุดันมากเลยนะคะ สำหรับลูกค้าที่สนใจคันนี้นะคะ สามารถเข้าไปดูรูปรถเพิ่มเติมนะคะ ในร้านค้า Facebook ดีเจริญยนต์ หรือโทรสอบถามเซลล์แป้งนะคะ ตามเบอร์ ศูนย์ หก หก หนึ่ง หก ศูนย์ หนึ่ง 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 เก้า แอดไลน์ที่ พี เอ เอ็น จี หนึ่ง สามสี่ สอง ได้เลยนะคะสำหรับสุดท้ายนี้นะคะ ฝากลูกค้าทุกคนกดไลค์ กดแชร์ Facebook ร้านดีเจริญยนต์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ